ในวันที่วิทยาการทางการแพทย์ ท้าทายความสามารถของมนุษย์ ในวันที่ความยิ่งใหญ่ขององค์กร ท้าทายหัวใจของผู้ที่ร่วมเดินทางมาด้วยกัน และในวันนี้ วันที่ความก้าวหน้าของสิ่งที่เราทำกำลังท้าทายคุณ นั่นเพราะคุณคือความหวัง คือพลังที่จะเปลี่ยน คืออนาคต คือวันพรุ่งนี้ที่จะก้าวไปด้วยกัน พวกคุณคือส่วนสำคัญในการรวมตัวกันเพื่อก่อเกิดเป็นเครือข่ายทางการแพทย์ชั้นเยี่ยม ที่แข็งแกร่ง ทันสมัย และทรงประสิทธิภาพ นี่จึงไม่ใช่แค่ชื่อ แต่คือนิยามที่บ่งบอกคุณค่า ความหมายในตัวคุณ
เป็นเคสที่หนักที่สุดใหญ่ที่สุด ถูกเครื่องจักรในโรงงานอุตสาหกรรมอะค่ะหนีบทับแล้วก็ตัดมาถึงชายโครง คนไข้ตอนที่มาเนี่ยเสียเลือดมาก เป็นเคสที่โรงพยาบาลอื่นปฏิเสธแล้ว เขาท้อแท้ทุกอย่างปฏิเสธการรักษาทางกายภาพบำบัด เนื่องจากไม่เห็นเป้าหมายในชีวิตว่าเขาจะทำไปเพื่ออะไร มีการประชุมทีมค่ะ ทุกวันเลย แล้วก็มีการ search หาข้อมูล หา journal หาโปรโตคอลที่มันล่าสุดที่สุด เพื่อ support ความต้องการของเขา ซื้อหนังสือจิตวิทยา หาหนังสือธรรมะ ปรึกษาไปยังสาขาวิชาชีพอื่น ที่ไม่ได้อยู่ในทีมการดูแลของโรงพยาบาล เราอยากทำทุกวันให้มันดีที่สุดณจุดที่เราทำและเราก็อยากทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ ในทุกวันของการทำงาน
Beyond Excellence เพราะวันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวาน การทำงานของเราจึงต้องดีขึ้น ดีขึ้นในทุกๆวัน
ลูก ลูกอย่าเป็นไรนะถึงมือหมอแล้วนะ ตอนที่น้องมาน้องโดนสายที่นอนรัดคอมาค่ะ ขาดอากาศหายใจแล้วก็นิ่งไป อาการน้องค่อนข้างหนัก ไม่รู้สึกตัวเลยค่ะ โอกาสรอดน้อยมากค่ะ ตลอดเวลาที่น้องยังไม่ได้ฟื้นเนาะแม่ก็จะไปคุยกับลูกว่า น้องพลอย อยู่กับแม่นะลูก เราก็สะเทือนใจนะ สงสารเขาอะเพราะเราก็เป็นแม่เหมือนกันเนาะเราเข้าใจอารมณ์ของคนที่กำลังจะเสียลูกไปอะค่ะ เขาร้องไห้อะนะ เราก็ไปจับมือเขาเนาะ ปลอบเขาอะเพราะว่าน้องเนี่ยตอบสนองต่อการรักษาน้องน่าจะมีโอกาสขึ้นมาได้ให้เขาสู้เพราะน้องเขาก็สู้แม่ก็ต้องสู้ วันที่น้องตื่นขึ้นมาเนาะ ปลื้มอะบอกไว้ถูกแม่เขาก็ดีใจนะสิ่งที่เราทุ่มเทช่วยเขามันคุ้มค่า น้องตื่นน้องหาย
Deep Empathy รับรู้ รับฟัง เข้าถึง เป็นที่พึ่งได้เมื่อไหร่ เมื่อนั้นเราก็จะได้ใจลูกค้า
ตอนนั้นมันเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากนะฮะ คือเราก็ไม่ได้คิดที่จะปิดโรงงานนะครับ เพราะว่ามันจะส่งผลกระทบกับคนอื่น น้ำเกลือกับน้ำยาล้างไตเนี่ยทางการแพทย์ถือว่าสำคัญมากนะครับ ทางเราเนี่ยได้เตรียมไว้เพียงพอสำหรับโรงพยาบาลในเครือของเรานะครับ แต่ว่าโรงพยาบาลอื่นล่ะ เขาจะไปเอามาจากไหน เราตัดสินใจที่จะทำงานต่อนะครับ โดยพนักงานท่านใดที่สะดวกก็ให้มาทำงานนะ พนักงานที่ไม่สะดวกก็เราก็ไม่ได้บังคับอะไร น้ำท่วมไม่เท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าน้ำใจที่จะมอบให้เพื่อนมนุษย์เนี่ยต้องมากกว่า
Moral Commitment เมื่อทำงานที่มีเกียรติ ก็ต้องให้เกียรติกับงานที่ทำ จรรยาบรรณในอาชีพคือสิ่งที่เราต้องยึดมั่น
วันนั้นก็มีรถเก๋งคันหนึ่งมาจอดพี่เข้าไปสวัสดีคนไข้ รถนอนหมดพอดีเลยครับพี่วอเรียกหลายรอบพี่ตัดสินใจเข้าไปนั่งใกล้ๆกับผู้รับบริการพี่จับเสื้อติดกระดุมแล้วก็จัดเท้าอยู่ในท่าที่ยกได้สะดวกครับ คุณแม่ท่านก็ยิ้มให้พี่ ลูกชายเข้ามาขอบคุณพี่เขาบอกว่าขอบคุณพี่มากๆที่ทำให้แม่เขายิ้มได้พี่รู้ไหมว่าแม่ของเขาไม่ได้ยิ้มมานานเป็นปีแล้ว เราดูแลผู้รับบริการแบบเสมือนญาติเหมือนพี่น้องสุภาพอ่อนน้อมแค่เราเอาหัวใจเข้าไปดูแลด้วยอันนี้แหละเสน่ห์ของความเป็นไทยแล้วครับ
Service with Thai Hospitality ใช้ความเป็นไทย ชนะใจคนทั้งโลก ขอให้ร่วมกันเรียนรู้และซึมซับความหมาย เพื่อให้สิ่งเหล่านั้นหลอมรวมเป็นส่วนหนึ่งของหัวใจคุณ